ครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการแอดบัตรผ่านเครื่อง ซี ไอ แปดศูนย์ห้า ยู นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดคำว่าเมนูค้างนะครับ จากนั้นจะขึ้นหน้าเมนูอย่างนี้มานะครับ ให้เรากดไปที่ผู้ใช้กดโอเคเลยครับ จากนั้นข้อมูลผู้ใช้นะครับ อ่า จากนี้นะครับเราก็กดโอเคไปเลยครับ สิทธิ์นะครับจะตั้งได้สองแบบคือถ้าเป็นลูกหอก็ใช้ครับว่าเป็นผู้ใช้นะครับ หรือว่าถ้าว่าใครซื้อไปใหม่ซื้อเครื่องไปใหม่ปุ๊บอยากจะแอดก็ตั้งเป็นผู้ดูแลนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็นผู้ใช้นะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มคำว่าสามารถแอดได้สองแบบคือลายนิ้วมือแล้วก็การ์ดนะครับ หรือว่าจะทั้งสองเลยก็ได้ แต่ผมจะแอดการ์ดนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค การ์ดนะครับที่มีสามแบบเนาะที่ทางร้านขายก็จะมีตัวแบบบางก็คือเป็นบัตร ศูนย์จุดแปด แล้วก็แบบหนาหน่อยก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ จากนั้นก็จะเป็นบัตรหยดน้ำทั่วไปที่ลูกหอชอบใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแอดนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้จะแอดได้ทีละใบนะครับ เป็นบัตรอย่างนี้นะครับ การ์ดเราก็เอาการ์ดไปแตะเลย จากนั้นนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กด อี เอส ซี ออกเลย จากนั้นสองนะครับ เราก็กดโอเค มันจะรันไปเรื่อยๆนะครับ เลือกผู้ใช้ เลือกเป็นการ์ดนะครับ จากนั้นการ์ดเราก็ลองเอา หนึ่งจุดแปด มา ปุ๊บ สามารถเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็กด อี เอส ซี ออกไปหน้า แอดใหม่ ไอ ดี สาม ผู้ใช้เลือกเป็นการ์ดนะครับ จากนั้นนี่เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ ทำการเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็กดออกเลยครับ อ่า แล้วลองมาเทสบัตรดูนะครับ ผมเอา ศูนย์จุดแปด ก่อน
บันทึกสำเร็จค่ะ
อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นจะเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
โอเคครับ จากนั้นอันสุดท้ายจะเป็นพวงกุญแจนะครับ หรือว่าบัตรหยดน้ำนะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
โอเคครับผม มีเพียงเท่านี้ครับ